คนอื่นเขา หลังจากนั้นนี่ครับทางฟลุกเนี่ยลากเอาแฟนสาวของแบงค์ออกจากร้านไปนะฮะ ทำตามที่ตัวเองพูดเลยครับ เพราะฟลุกเนี่ยประกาศอยู่แล้วว่ากูจะเอาเมียมึงมาทำเมียกูให้ได้แล้วลากไปแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ แล้วหลังจากนั้นครับ
วันนี้จึงมาแนะนำเว็บตรงที่มั่นคงที่สุด pgc.game คุณจะหมดปัญหาในการเล่นแล้วเจ๊ง เล่นแล้วไม่แตกแน่นอน แอดไลน์มาที่ @pgc.game
พาแฟนของแบงค์เนี่ย ไปไว้ที่กระท่อมแห่งหนึ่ง นะฮะเป็นเหมือนกับศาลาริมทางคุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับฟลุกเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเย้ยนี่ฮะศาลานี่นะฮะ ถ่ายคลิปแล้วเย้ยนะครับ นี่ฮะลองดูครับ
โดดกลับ อยากกลับบ้านไปแล้ว ฮะ กูไปลักพาตัวไอ้วะ มึงบ้า